คุณจะเลี้ยงลูกกุ้งจากไซส์ลงเดินให้โตไวๆ เอาอะไรให้มันกินนะครับ ลูกกุ้งไซส์ลงเดินเนี่ยมีอาหารอยู่ 3 อย่างที่ให้มันกินนะครับ 1 ก็คืออาหารกุ้งนี่แหละ แต่ว่ามันเป็นเบอร์ 1 หรือเบอร์ 2 ครับ มันจะเป็นผงๆเลย มันจะเป็นผงครับ มันจะไม่ได้เป็นเม็ด อันนี้สำหรับลูกกุ้งได้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเต้าหู้ไข่ เอาไปทำให้สุกนะครับ เอาไปนึ่ง หรือเอาไปต้มให้มันสุก แล้วก็มาบี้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 ใส่บ่อให้ลูกกุ้งกินนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสาหร่าย อาหาร 3 อย่างนี้ใส่ให้ลูกกุ้งกินครับ ประมาณสัก 1 เดือน มันก็จะโตเป็นไซส์ 1 นิ้ว พอไซส์ 1 นิ้วคุณก็สามารถขายได้ คุณสามารถเอาไปลงบ่อดินได้นะครับ นี่ก็คือคำถามนะครับ เดี๋ยวไปกันที่คำถามต่อไปเลยนะครับ